สถาปัตยกรรมไทย รูปเจดีย์ย่อเหลี่ยมไม้ สิบสอง พระพุทธชินนาถศาสดา พระพุทธไสยาสน์เป็นวัดเดียวที่ได้ผสมผสานศิลปะวัฒนธรรมไทยจีนไว้ด้วยกัน วัดโปรดเกศเชษฐาราม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดปากคลอง วัดเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สอง และได้สร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่สาม เป็นวัดเดียวที่ได้ผสมผสานวัฒนธรรมไทยจีนเข้าด้วยกัน
เมื่อเข้ามาในพระอุโบสถแห่งนี้ สิ่งที่ต้องมากราบไหว้สักการะ คือพระพุทธชินนาถศาสดา องค์พระประธานปางมารวิชัยที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้
สำหรับสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของวัดแห่งนี้ คือ พระมณฑป สถาปัตยกรรมไทย รูปเจดีย์ย่อเหลี่ยมไม้ สิบสอง และภาพปริศนาธรรมในศิลปะแบบตะวันตก ที่สันนิษฐานว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ เป็นผู้พระราชทานภาพวาดชิ้นนี้ นอกจากนี้ ภายในวัดยังมีสิ่งที่น่าสนใจ เช่น ภิกษุณี ภาพวาดสีฝุ่น ที่ซ่อนอยู่ภายในช่องผนังของพระอุโบสถ รวมถึงกราบไหว้ขอพร พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอน เป็นพระพุทธไสยาสน์ที่เก่าที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ ด้วยความปรารถนาดีจากจังหวัดสมุทรปราการ